สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แอนค่ะ
น้องดาค่ะ
พบกันในรายการรวีวาระศึกษาเด็ก
สปีกนำกรุงเทพค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนกับครูตุ๊กตานะคะ เรามาร่วมอธิษฐานกันก่อนเลยค่ะ
ร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับรายการรวีวาระศึกษาเด็กพระบิดาเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพรเด็กๆ ที่เขานั้นจะได้ฟังในสิ่งที่คุณครูตุ๊กตาจะสอนพระบิดาเจ้าค่ะ ขอให้เขานั้นเติบโตขึ้นในทางของพระองค์อวยพรสภาพร่างกายของเด็กๆทุกคนด้วย พระบิดาเจ้าค่ะ เขานั้นจะได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้าอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
ก่อนเริ่มเรียนเราไปฟังบทเพลงจากพี่ๆกันดีไหมคะ
ดีค่ะ ไปกันเล
ไปกันเลย
ย
ในโลกนี้มีคนมากมาย ที่อยู่ในความบาป ใครจะไปบอกคนเหล่านั้น นำเขาถึงความรอด ใครจะไปบอกใคร จะไปบอกเรื่องของไม้กางเขน ใคร จะไปบอกใคร จะไปบอกพระคริสต์ตายแทนเขา ในโลกนี้มีคนมากมาย ที่อยู่ในความบาป ใครจะไปบอกคนเหล่านั้น นำเขาถึงความรอด ใครจะไปบอกใคร จะไปบอกเรื่องของไม้กางเขน ใครจะไปบอกใคร จะไปบอกพระคริสต์ตายเพื่อเขา
โอเค เด็กๆคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกนะ แต่ว่าเด็กๆได้อธิษฐานกันแล้วใช่ไหมคะ ได้เพลง ได้คำอธิษฐาน วันนี้เรามาเรียนด้วยกันนะคะ วันนี้ครูจะสอนเรื่องพระเจ้าไม่มีวันตายนะคะ เด็กคะ ทุกคนก็เกิดมาก็ต้องตาย ต้นไม้กระทั่งต้นไม้เนี่ย เมื่อเราปลูกนะคะ สักวันหนึ่งมันก็ต้องตาย แต่พระเจ้าไม่มีวันตายนะคะ เด็กๆคะในวันข้างหน้านะคะ เราก็จะต้องโตเป็นผู้ใหญ่ และเราก็จะต้องต้องทำงาน และเราในที่สุดเราก็ต้องหยุดทำงาน เราก็ แก่ตัวลงแก่ตัวลงนะคะ หลังเราก็ค่อยๆนะคะถือไม้เท้า ไม่นานทุกคนก็จะต้อง ตาย นะคะความตายน่ากลัวนะคะนะคะคงไม่มีใครอยากตาย คงจะไม่มีใครพูดถึงความตาย ไม่มีใครอยากพูดถึงนะคะ แต่มีคนหนึ่งคือพระเจ้า พระเจ้าจะไม่มีวันตายนะคะ พระองค์เป็นอยู่ตั้งแต่เดิม และวันนี้ปัจจุบันนี้และในอนาคตนะคะ เด็กๆคะ ฟังแล้วน่ากลัวนะ เราไม่อยากพูดถึงความตายและเราก็ไม่อยากตาย นะคะทำยังไงล่ะ ถ้าเราตายอ่ะ มีที่อยู่สองแห่งใช่ไหม นะคะคือสวรรค์กับ นรก หลังจากที่วิญญาณของเราออกจากร่างกายนี้นะคะ นะคะวิญญาณของเราก็ออกจากร่างนะคะ แล้วก็ต้องไปอยู่สองที่นี้นะคะ และเราจะ เลือกได้ไหมล่ะ ถ้าเรายังไม่ตายเราเลือกได้ นะคะ เหมือนกับมีบ้านนะคะ พ่อแม่ จะมีบ้าน ก็เลือกฉันจะอยู่บ้านแบบนี้ฉันจะอยู่บ้านแบบนี้ใช่ไหมคะ แน่นอน เวลาเด็กจะใส่เสื้อนะไปเที่ยวเด็กๆก็หยิบเสื้อมานะคะฉันจะเอาตัวนี้ ฉันจะหยิบเอาตัวนี้ นะคะ เราก็มีสิทธิ์เลือกได้เช่นเดียวกันเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่ เราก็สามารถเลือกได้ว่าต่อไปหลังจากเราตายเราจะขึ้นไปอยู่บนสวรรค์หรือ เราจะอยู่นรก อ่า แน่นอนนะคะ ทุกคนก็อยากอยู่บนสวรรค์ทั้งนั้น ไม่มีใครอยากลงไปอยู่ในนรกแน่เลยนะคะ นะคะแล้วเราจะทำยังไงที่เราจะไม่ไป ที่นรก เด็กๆคะ เด็กๆได้เรียนรู้แล้วว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของสวรรค์ เราก็ต้องอยู่ฝ่ายพระเจ้าใช่ไหมคะ นะคะและเราต้องรักเจ้าของสวรรค์ นะคะก็คือพระเจ้า นะคะถ้าเรารักพระเจ้า วันหนึ่งเราก็จะได้ขึ้นไปอยู่กับพระองค์แน่นอน นะคะเด็กๆ แต่ เราต้องเรียนนะคะ เราต้องเรียนรู้ ว่า วิธีจะรักพระเจ้า ทำยังไง นะคะโอเค นะคะเราต้องเชื่อฟังนะคะเราต้องเชื่อฟังพระเจ้า นะคะ และเราจะต้องอ่านพระคัมภีร์ นะคะอ่านพระคัมภีร์ และเราก็จะต้องไป โบสถ์ นะคะเราจะต้องไปโบสถ์ นะคะ นะคะเราต้องเชื่อฟังเราต้องอ่านพระคัมภีร์และเราต้องไปโบสถ์นะคะ นะคะบางคนใช้เวลาในโลกนี้ไม่สนใจนะคะไม่เชื่อฟังไม่อ่านพระคัมภีร์และก็ไม่ไปโบสถ์นะคะ ใช้เวลานะคะเล่นมือถือเล่นแต่เกมแม้กระทั่งกินข้าวก็ยังไม่อยากจะกินเลยจิ้มจิ้มบางคนนะคะ ตักข้าวกินอย่างเงี้ย นะคะ นะคะบางคน จะทำการบ้านเหรอเอาแต่เล่นมือถือนะ หนังในมือถือเกมในมือถือจบเป็นเรื่องเรื่องแล้วแต่การบ้านน่ะยังไม่เสร็จ สักหน้าหนึ่งเลย นะคะ เขาเรียกว่าใช้เวลาเพื่อสนุกสนานเพื่อตามใจตัวเองในโลกนี้นะคะ ดื้อไม่เอา ดื้อนะคะ ไม่เชื่อฟัง นะคะ แล้วก็ไม่รักคนอื่นนะคะ นะคะเห็นใครก็นี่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 นะคะไม่รักคนอื่นนะคะ คนแบบนี้ทายออกไหมล่ะคะว่าตายไป เขาจะไปอยู่ที่ไหน นะคะคนที่แบบ ไม่เชื่อไม่เอาไม่เอาไม่เอานะ นะไม่ นี่นะคะ no นะคะ แล้วก็ ไม่รักคนอื่นเอาเปรียบคนอื่น ตายไปเราเดาได้ว่าเขาจะต้องไป ในนรก ที่น่ากลัวที่มืดนะคะ มีเพลงเพลงหนึ่งนะคะ บรรยายเรื่องที่สวรรค์สว่างสดใส นะ ที่นรกนั้นมืดตื้อๆนะคะมันมีเพลงบอกไว้นะคะว่าที่สวรรค์เนี่ยสว่างที่นรกเนี่ยมันมืดตื้อๆน่ากลัวมาก นะคะโอเค คำถาม จะจบแล้วนะคะ ก่อนที่จะคำถามนะคะ ครูจะอ่านพระคัมภีร์ให้ฟังหนึ่งตอนนะคะในลูกาบทที่แปดข้อสามสิบเอ็ดบอกว่า พวกมันอ้อนวอนพระองค์ซ้ำแล้วซ้ำอีก มิให้ส่งมันลงนรก เด็กๆคะในพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าแม้กระทั่งผีนะคะมันยังกลัวตกนรกเลย นะคะ แม้กระทั่งผีวิญญาณชั่ว ที่มันออกอาละวาดหลอกคนทุกวันนี้ ทั้งที่มันก็เป็นพวกผีมันยังกลัวตกนรกเลย มันยังอ้อนวอนพระเยซูว่าอย่าส่งมันลงไปนรกอย่าส่งมันลงไปนรก แสดงว่านรกน่ากลัวมากนะคะแม้กระทั่งผียังกลัวเลยนะคะโอเคนะคะคำถาม ที่ที่น่ากลัวที่สุดของเด็กๆอยู่ที่ไหนคะ ที่ที่น่ากลัวที่สุดของเด็กๆอยู่ที่ไหนคะ นะคะโอเคเดี๋ยวไปเจอกับพี่นุร้องเพลงกันนะคะและเราจะจบบทเรียนสำหรับวันนี้อย่าลืมอธิษฐานกับพี่นุนะคะ
เด็กๆร้องเพลงขอบคุณพระเยซูด้วยกันนะครับ
ขอบคุณพระเยซู ความรักแก่เรา ความรักแก่เรา ขอบคุณพระเยซู ทรงพระคุณมากมี เราเป็นเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญโมทนา พระองค์เป็นทุกสิ่ง ทุกสิ่งเป็นทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าของ เรา ขอบคุณพระเยซู มอบความรักแก่เรา ขอบคุณพระเยซู ทรงพระคุณมากมี เราเป็นเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญโมทนา เราเป็นทุกสิ่ง เป็นทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าของเรา อันนี้จบแบบซึ้งๆ
ถ้าชอบกดไลค์ ถ้า love กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe หรือติดตามและกดกระดิ่งกริ๊ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของคริสตจักรด้วยนะคะ กดเลยพระเจ้าพรค่ะ บ๊ายบาย